สวัสดีจ้า จุมคนมักหวยมาแล้วจ้ากะสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนกะกลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางหวยไทยหวยรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สวัสดีสมาชิกทาง YouTube ด้วยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องงวดที่แล้วของเฮาปังคักปังแน่เนาะพี่น้องเนาะกะดีใจนำกับสมาชิกทุกท่านเนาะค่ะเนาะที่ปังเนาะค่ะเนาะผู้ใดอ่าได้โชคได้ลาภก็อย่าลืมแบ่งเงินไปต่อโชคต่อลาภเด้อพี่น้องเฮาก็สิได้มีดวงที่สมพงษ์ต่อกันอีกเนาะพี่น้องเฮาก็สิได้มาปังนำกันอีกเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วอ่าหวยรัฐบาลของเฮาก็เข้าเด้อพี่น้องเข้าสามตัวเนาะพี่น้องแล้วก็สองตัวเน้นเลยพี่น้องเนาะสามตัวอ่าอยู่ในสูตรเนาะค่ะเนาะแต่ว่าจับบ่ถูกเนาะค่ะพี่น้องก็มาเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะว่าหวยไทยของเฮางวดที่แล้วมันออกอีหยังเนาะค่ะงวดที่แล้วมันออกอ่าศูนย์เก้าห้าเนาะพี่น้องแล้วก็สองสองเนาะค่ะมาเบิ่งเด่นวิ่งรูดห้ากับเก้าเนาะพี่น้องมาสองตัวตรงเลยพี่น้องห้าเก้าสองตัวเลยเนาะค่ะเนาะก็เข้าไปสำหรับหลักหน่วยของเฮามีห้ามีเจ็ดมีสองเนาะค่ะเนาะก็บ่เข้าบ่มาเนาะพี่น้องแต่ว่าสองเฮามาล่างเนาะพี่น้องสองสองเนาะค่ะเนาะบ่คิดว่ามันสิมาเบิ่นอีกเนาะพี่น้องก็มาเบิ่งตัวเด่นของเฮาเข้าหยังตัวเด่นของเฮาเข้าสามตัวเด้อศูนย์เก้าห้าเนาะพี่น้องอ่าเข้าหมดเลยเนาะค่ะแล้วก็สองตัวเจาะของเฮาก็เข้าเก้าห้าตรงๆเลยเนาะค่ะนี่ก็เข้าไปเนาะพี่น้องอ่าสำหรับสามตัวของเฮามีแต่สองเก้าห้ากับเจ็ดเก้าห้าเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้เอาศูนย์ใส่เนาะค่ะอยู่ในสูตรนี่ก็มีเนาะค่ะโอ้ยก็ดีใจนำกับสมาชิกทุกท่านละกันเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมคือเก่าเนาะค่ะอันนี้เฮากันหาหากับเก่าเก่ามันบัดมาสองสองเนาะพี่น้องเนาะเสียดายแฮงเนาะค่ะ <laughs> คันเอาหมดก็สิได้เนาะพี่น้องโอ้เสียดายก็ได้สองตัวก็ดีใจนำแล้วเนาะพี่น้องก็ดีแล้วเนาะค่ะดีกว่าบ่เข้าเลยเนาะค่ะ <laughs> อ่าหวยไทยของเฮานี่ก็เดินดีเนาะพี่น้องเปิดมางวดแรกก็เข้าเลยเนาะพี่น้องต่อมาเฮามาเบิ่งแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดต่อไปกันเลยเนาะค่ะว่ามันสิปังอีกบ่เนาะค่ะเนาะอ่าแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องหวยรัฐบาลไทยของเฮาก็คือหวยไทยเนาะค่ะเนาะอ่าอ่างวดวันที่หนึ่งเนาะค่ะเดือนหกก็คือเดือนมิถุนายนเนาะพี่น้องอ่า งวดนี้สิพาปังอีกเนาะค่ะ งวดนี้สิพาปังอีก กะมาลงให้ก่อนหลายมื้อเนาะค่ะ เพื่ออ่าสมาชิกสิไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้เนาะค่ะเนาะก็ขอเน้นเด้อพี่น้องว่าอ่าสูตรของเฮามันสิมาบนเนาะค่ะเนาะมันชอบมาบนเนาะค่ะให้เน้นบนเนาะค่ะเนาะสำหรับอ่าผู้ใดจะอ่านำไปเล่นก็ได้เนาะค่ะงวดนี้ของเฮาเด่นหยังมาเมืองกันเลยงวดนี้เด่นมีห้ามีหนึ่งมีสี่แล้วก็มีหกเนาะพี่น้องแล้วก็ก็สิเด่นประมาณนี้เนาะค่ะ อ่า งวดนี้เด่นบ่หลายตัวเนาะพี่น้อง เพราะว่าเลข อ่า มันชนกันแค่นี้เนาะค่ะ รับรองปังแน่นอนเลยพี่น้อง สามตัวแตกแน่เลยนี่ พี่น้อง สามตัวแตกแน่เลยเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูดเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูด วันนี้ของเฮาเด่น เด่นห้าคือเก่าเนาะพี่น้องห้ากับหนึ่ง อ่า ห้ากับหนึ่งเนาะค่ะ ห้ากับหนึ่งเด่นคักเด้อพี่น้อง ตัวเจาะของเฮาก็จะมี เอา <laughs> มาไปเขียนสองว่าเป็นสองสิมาติพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัย <laughs> มาสร้างว่า เอาเขียนซะอย่างงาม ก็จะมีเอ่อห้าหนึ่งเนาะค่ะ ห้าสี่ ห้าหก หนึ่งสี่ หนึ่งหก และสี่หก อ่า หกหาง หกหางเน้นๆเลยเด้อพี่น้อง มีแค่นี้ล่ะบ่ถือก็ให้มันรู้กันไปเนาะค่ะเนาะสำหรับหลักร้อยของเฮาหลักร้อยมันก็อยู่ในสูตรนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะวิ่นให้เลยเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีอ่า สี่หนึ่งห้าแม่นบ่ สี่หนึ่งห้า หกห้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หกห้าสี่อ่า มีเบิ้ลพร้อมเนาะค่ะเนาะ ห้าหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็ หนึ่งห้าห้าเนาะค่ะ อ่า มีแค่นี้เด้อพี่น้อง สำหรับอ่าหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะค่ะเนาะก็สิมีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่งรูดห้ากับหนึ่ง ทุกท่านคันผู้ใดมักรูดก็รูดทั้งสองตัวเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเด่นมันเด่นอ่า เท่ากันเนาะค่ะหรือว่าผู้ใดจะรูด ตัวเดียว รูดหาเลยเนาะค่ะเนาะหาเด่นเนาะค่ะเนาะ หาเด่นรูดไปเลยเนาะค่ะ รูดก็จะมีอันนี้เนาะค่ะเนาะ ตัวกัน กันงวดนี้เฮาสิมีห้าแปดเนาะค่ะเนาะคันผู้ใดรูดก็สิได้อยู่เนาะพ่อเนาะคันรูดก็รูดได้อ่า ฮอดห้าแปดแล้วก็ ศูนย์ห้าเนาะค่ะตัวกันของเฮางวดนี้เนาะค่ะ สำหรับเลขล่างของเฮาเลขล่างของเฮานั่นก็จะมีเอ่อ นี่ล่ะศูนย์ห้ากับ หรือว่าห้าห้าก็ได้เด้อพี่น้องห้าห้าศูนย์ศูนย์จั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะมันสิมาบ่บ่น่าจะมานะ ก็อาจจะมีมาเอ่อ คำนวณมันได้สี่หนึ่งเนาะพี่น้อง เลขล่างมันก็อยู่ในสูตรนี่แหละ ก็ซื้อบน <laughs> ซื้อบน ซื้อบนล่างเอาเนาะพี่น้อง <laughs> ว่าซั่นว่า ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะก็คือแนวทางเนาะค่ะเนาะงวดนี้ของเฮาให้ลงให้บ่หลายโตเนาะพี่น้องก็เอาทุกโตนั่นล่ะรับรองมาแน่นอนปังๆเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วก็ลงให้หลายตัวอยู่เพราะว่าอ่าตัวเด่นของเฮามันมีหกตัวเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากได้หกตัวก็ไปหาใส่เอาเนาะค่ะก็สิได้ประมาณนี้หกตัวเฮาก็จะมีอ่า ศูนย์กับเก้าเข้าไปเนาะค่ะเติมศูนย์กับเก้าเข้าไปเดี๋ยวมันจะหลายตัวเฮาก็เลยตัดเอาแต่ตัวเด่นเหลือแค่นี้เนาะค่ะ อ่า ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ผู้ใดมักคลิปของเฮาก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอ่าหวยรัฐบาลไทยของเฮาเนาะค่ะเนาะก็สำหรับหวยออมสินก็ลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะอ่าก็ไป เลื่อนมึงย้อนหลังเอาเนาะพี่น้องก็ลงให้แล้วหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮาก็เลย ได้โอกาสมาลงหวยไทยเนาะพี่น้องสำหรับฮานอยเฮาก็ บ่เข้าหลายก็ขอพักไว้ก่อนละกันเนาะพี่น้องเมื่อยนำฮานอยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะว่าหลอกลวงกันอีกเนาะค่ะบ่ได้หลอกลวงเด้อพี่น้องแต่ว่ามันบ่ออกอยู่ในสูตรเนาะค่ะก็ขอพักไว้ก่อนเนาะค่ะกลับมาลงหวยไทยแล้วก็เดี๋ยวจะต่อด้วยหวยลาวอีกเนาะค่ะเนาะของวันพฤหัสเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หลายๆในเด้อพี่น้องเนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รอคอยแล้วก็ ขออย่างเดียวมึงคลิปให้จบเนาะพี่น้องอย่าสะกดข้ามโฆษณาเด็ดขาด <laughs> ก็ขอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอจักอ่าสี่ห้าร้อยไลก์ก็พอแล้วเนาะค่ะบ่เอาหลายดอกเนาะค่ะเนาะคันผู้ใดถูกใจหรือว่าปังก็แชร์ให้แหน่แค่นั้นเองเนาะพี่น้องก็แชร์ให้แหน่เนาะค่ะก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแนวทางของเรามันก็ยังเข้าดีอยู่เนาะพี่น้องเข้าดีอยู่เนาะพี่น้องหวยไทยของเราก็ได้ มันก็ยังเข้าอยู่เนาะค่ะ เข้าสองตัวก็เอาแหละเนาะพี่น้องงวดนี้เราก็บ่หลายตัวดอกก็จัดหนักจัดเต็มเลยพี่น้องเนาะอ่า ไปกลับนี่ก็บ่หลายตัวดอกเนาะค่ะ เน้นบนเด้อพี่น้องย้ำว่าเน้นบนเนาะค่ะเนาะสูตรเฮาสูตรเฮามักมาบนเนาะพี่น้อง สูตรเฮามาบนเนาะค่ะงวดที่แล้วของเฮาก็มันก็มาบนเห็นบ่ล่างมันก็บ่มาเนาะค่ะ เห็นบ่มันมาบน มันอาจสิมาตัวเด่นก็ได้เนาะพี่น้องงวดที่แล้วมันมาตัวเด่นเห็นบ่เด่นวิ่งรูดห้ากับเก้างวดนี้ของเฮาเด่นวิ่งรูดห้ากับหนึ่งเนาะค่ะเนาะมันอาจสิมาสองตัวก็ได้ก็คัดมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง อ่าหวยไทยเฮาเดินดีเนาะค่ะเนาะหวยไทยเฮาเดินดีคันบ่มีอิหยังผิดพลาดเนาะค่ะหวยไทยเฮาก็เข้าก็ได้ก็คือหวยลาวเนาะค่ะหวยลาวเฮาก็เข้าดีอยู่เนาะพี่น้องแล้วก็หวยออมสินสำหรับหวยออมสินออกตัวใดก็ซื้อกันไว้นำเด้อพี่น้องเพื่อมันมาตามหวยออมสินเนาะค่ะหวยไทยอันงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะพี่น้องการสำหรับมื้อนี้ก็คือสิพอไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่งวดหน้าเนาะพี่น้องก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆทุกคนจ้า สวัสดีจ้า